กระแสลมแห่งสาธารณรัฐ ตอนที่สอง ตอน เมื่อกษัตริย์ต้องไร้บัลลังก์ กรณีศึกษาจากประเทศกรีก กษัตริย์ไร้บัลลังก์จากการลงประชามติ เมื่อกระแสลมแห่งสาธารณรัฐ เริ่มพัดแรงในประเทศไทย หลังจากรัฐไทยโดยชนชั้นศักดินาขุนศึก ร่วมกันใช้กฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อีกครั้ง กับนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชน ส่งผลให้ชาวเน็ตแห่เสนอยกเลิกกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง ในทีวีรัฐสภา ในงานถ่ายทอดสด ห้า ธันวา ทำเอาเหล่าไดโนเสาร์ตกตะลึงชักตาตั้งเป็นแถว ห้า ธันวาโกลาหลทั้งเรื่องของสามคนผัวเมีย และประชาชนพากันแห่ เสนอยกเลิกหนึ่งสอง รวมถึงปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ถัดมาไม่กี่วันเกิดแคมเปญ ทีมข้อเดียว จากปฏิรูปสถาบัน รวมถึงนายกรัฐมนตรีลาออก ยุบสภาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ จากทีมสามข้อเหลือทีมข้อเดียว ที่สู่ธงใหม่เป็นการ Restart Thailand ด้วยโลโก้ใหม่ อาร์ ที โลโก้นี้ทำให้สังคมไทยทั้งสังคมต้องตกตะลึง วันนี้ประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนแปลงแบบนั้นจริงๆหรือ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ รวมถึงในหน้าหนังสือพิมพ์สื่อหลักต่างๆ จนกระทั่งเรื่องนี้เข้าไปสู่ทำเนียบรัฐบาล ทำให้ประยุทธ์จันทร์โอชาทนไม่ไหวต้องออกมาปฏิเสธว่าเป็นไปไม่ได้ ประเทศไทยไม่ใช่สาธารณรัฐ เมื่อกระแสลมแห่งสาธารณรัฐเริ่มพัดแรง หรือนี่คือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในรอบร้อยปี วันนี้เป็นกรณีศึกษาเมื่อกษัตริย์ต้องไร้บัลลังก์ กรณีศึกษาจากประเทศกรีก ย้อนความกลับไป เมื่อประมาณ สี่สิบหก ปีที่แล้ว ประเทศกรีกโดยกษัตริย์คอนสแตนตินที่สองของประเทศกรีก ในวันนั้น ด้วยความที่ กษัตริย์ คอนสแตนตินที่สอง ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนการรัฐประหาร ได้มีความขัดแย้งกับหัวหน้าคณะปฏิวัติส่งผลให้มีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง หัวหน้าคณะปฏิวัติรัฐประหาร ซึ่งเดิมทีสนับสนุนโดยกษัตริย์คอนสแตนตินที่สอง ถึงกับเสนอให้มีการลงประชามติเป็นสาธารณรัฐหมายถึงล้มล้างสถาบันกษัตริย์ออกจากประวัติศาสตร์ของประเทศกรีก และสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลง จากราชอาณาจักรกรีก ที่มีความเป็นมาจากโบราณกาล สืบเชื้อสายมาจากเทพโอลิมปัส วันนี้ประเทศกรีกเปลี่ยนแปลงไปอย่างชั่วนิรันดร์แล้วไม่มีกษัตริย์อีกต่อไป วันนี้เราจะศึกษากรณีศึกษาเรื่องนี้ กระแสลมสาธารณรัฐเริ่มพัดแรงมีบทความที่น่าสนใจของอานนท์นำพาอยู่สองบทความ สองบทความนั้นอานนท์นำพาได้โพสต์ขึ้นไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยโพสต์ว่า คำทำนายของผมจดไว้ข้างฝาบ้านได้แล้วคอยดูมันจะจริงไหม หลังการใช้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างหนัก รัฐจะเลือกขังคนที่โดนหนึ่งหนึ่งสอง เพื่อไม่ให้มีการเปิดประเด็นอื่นๆอีก เพราะเท่าที่โดนเปิดแผลมาก็สาหัสแล้ว จากนั้นจะตามคุกคามคนที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ ใช้เจ้าหน้าที่ไปกดดันที่บ้านบ้างใช้กฎหมายบ้าง ต่อมากระแสจะตีกลับ กลายเป็นว่าสิ่งที่เราเปิดแผลไว้มันจะถูกขยายไปในขบวนการทางโซเชียลอย่างรวดเร็ว เกิดขบวนการย่อยๆลงท้องถนนและถกเถียงเรื่องสถาบันกษัตริย์อย่างกว้างขวางเกิดขบวนการปฏิวัติประชาชนขั้นปฐมภูมิ ไฟจะลามไปถึงการเสนอให้ยกเลิกสถาบันกษัตริย์ ถึงตอนนั้นรัฐจะปราบอย่างรุนแรง การยึดอำนาจโดยทหารจะเกิดขึ้นพร้อมกับการต่อต้านจากประชาชนทุกรูปแบบเน้นย้ำว่าทุกรูปแบบ ส่งผลให้ชนชั้นนำต้องเดินทางลี้ภัยนอกประเทศ ขนสมบัติเท่าที่จะขนได้ไปไม่กลับมาเมืองไทยอีกเลย จากนั้นรัฐไทยจะถูกปกครองด้วยทหารสักระยะ แล้วจะค่อยๆกลายเป็นรัฐประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ภายในห้าปีหลังจากนั้น ถ้าชนชั้นนำไทยเลือกทางเดินเดินทางเส้นทางนั้น เราจะเหนื่อยเราจะเจ็บแต่จะจบอย่างแน่นอน แปลกแต่จริงเส้นทางที่ทนายอานนท์นำพาพูดนี้คล้ายถึงกับเส้นทางการเป็นสู่สาธารณรัฐ ของประเทศกรีก ที่กษัตริย์คอนสแตนตินที่สองถูกล้มล้างล้มเลิกด้วยคณะรัฐประหารและการลงประชามติในที่สุด อีกบทความหนึ่งของอานนท์นำพาได้โพสต์เมื่อวานนี้มีใจความว่า ผมกลับคิดว่าการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองครั้งนี้จะถูกท้าทายกับด้วยยุทธวิธีแบบปัจเจก พูดให้ตื่นเต้นหน่อยก็เรียกว่ายุทธวิธีกองโจร หนึ่งเราอาจได้เห็นงานศิลปะใหม่ๆที่ต่อต้านการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอาจลามไปถึงต่อต้านสถาบันกษัตริย์ตามที่ต่างๆและกลายเป็นกระแสจนยากจะสกัดกั้นได้ สองเราจะเห็นการตอบโต้ด้วยการทำลายรูปเคารพหรือสิ่งแทนที่สร้างขึ้นด้วยความมุ่งหมายเช่นว่า สามเราจะเห็นการตอบโต้ทางธุรกิจต่อหน่วยงานหรือองค์กรที่สนับสนุนการใช้หนึ่งหนึ่งสอง สี่เราจะอาจได้เห็นการพลีชีพหรือการยืนยันหลักการทางกฎหมายของข้าราชการที่ไม่สยบยอมต่อคำสั่งเบื้องบน เราอาจได้เห็นตำรวจอัยการผู้พิพากษา สั่งไม่ฟ้องหรือสั่งเป็นคุณกับฝ่ายราษฎร และแน่นอนว่าเขาเหล่านั้นจะถูกกลั่นแกล้งและทำร้ายการตอบโต้ที่ตีกับชนชั้นนำไทยจะออกมาในรูปปัจเจกมากขึ้นไร้การควบคุม เรากำลังเดินสู่ความขัดแย้งที่พร้อมแตกหักไม่ประนีประนอม อาวุธแรกของชนชั้นไทยที่ปล่อยออกมาคือหนึ่งหนึ่งสองจากนี้ดูการตอบโต้ของราษฎร เหตุการณ์แบบนี้ดูช่างคล้ายคลึงกับที่เกิดขึ้นที่กรีกเมื่อก่อน สี่สิบหก ปีที่แล้ว ถอดบทเรียนจากกรีก เราจะไปดูบทความเรื่องสถาบันกษัตริย์รัฐประหารและการเปลี่ยนผ่านสู่สาธารณรัฐในกรีก เป็นบทความที่เขียนโดย Thai Student Overseas นักเรียนไทยโพ้นทะเล พื้นที่แบ่งปันประสบการณ์การศึกษาวิชาการสังคมการเมืองและการทัศนศึกษาในต่างประเทศ บทความนี้เขียนโดยอดิเทพ ชัยยะ สิทธิ สถาบันกษัตริย์รัฐประหารและการเปลี่ยนผ่านสู่สาธารณรัฐในกรีก ระบอบกษัตริย์คืออะไร มันอ้างความชอบธรรมในการใช้อำนาจมาจากที่ใดหรือ มันได้ให้อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติบ้าง ระบอบกษัตริย์คือซากเดนของทรราชที่มนุษยชาติในวันเวลาที่ดำมืดที่สุดและโง่เขลาที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเรา ต้องถูกบีบบังคับให้ยอมรับโดยเงื้อมือแห่งความโลภและความทุรยศแหล่งความชอบธรรมเดียวที่มันอ้างถึงคือดาบของโจรนักปล้นสะดมและความไร้หนทางสู้ของเจ้าของทรัพย์ ประโยชน์ของมันต่อมนุษยชาติหามีไม่ ยกเว้นเสียแต่จะประเมินคุณค่าของมันด้วยตัวอย่างแห่งชัยชนะอันเลวทรามและความเอาเปรียบอย่างหน้าด้านที่สุด เขียนโดยเจมส์ คอนเนอรี่ Visit of King George หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เมื่อพูดถึงสถาบันกษัตริย์กับการรัฐประหาร กษัตริย์ฮวนคาร์ลอสของสเปนได้รับการพูดถึงมากที่สุด เพราะปฏิเสธการรัฐประหารของกษัตริย์หนุ่ม มีส่วนทำให้สถาบันกษัตริย์สเปนดำรงมาได้จนถึงทุกวันนี้ วงเล็บ แม้พฤติกรรมของตัวเขาในวัยชราจะดูมีบทบาทสั่นคลอนสถานะสถาบันกษัตริย์ในสเปนไม่น้อย ผมขอเขียนถึงกรณีศึกษากษัตริย์คอนสแตนตินที่สอง กษัตริย์หนุ่มที่พยายามเข้ามามีบทบาททางการเมืองโดยตรง และสนับสนุนการรัฐประหารบ้าง วงเล็บจนนำไปสู่การล่มสลายของสถาบันที่กษัตริย์ในที่สุดของกรีก เมื่อเกือบ ห้าสิบ ปีก่อนกรีกเคยมีสถาบันกษัตริย์ แต่ด้วยการลงประชามติในวันที่ แปด ธันวาคม หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ กรีกได้กลายเป็นสาธารณรัฐไปโดยสมบูรณ์ บทบาทสถาบันกษัตริย์ก่อนหน้านั้นมีส่วนสำคัญที่ทำให้กรีกกลายเป็นสาธารณรัฐ แม้กรีกโบราณจะเป็นต้นกำเนิดประชาธิปไตย แต่กรีกในศตวรรษที่ ยี่สิบ ไม่ได้ต่างจากไทยนักในฐานะประเทศที่มีรัฐประหารชุกชุม ในช่วง เจ็ดสิบห้า ปีโดยเฉลี่ยมีรัฐประหารทุก ห้า ปี บางปีมีรัฐประหารทั้งหัวปีและท้ายปี หลังสงครามกลางเมืองกรีกในช่วงคริสต์ศักราชที่ หนึ่งเก้าสี่สาม ถึง หนึ่งเก้าสี่เก้า ที่ฝ่ายซ้ายเป็นฝ่ายแพ้ กรีกเข้าสู่การเมืองระบบเลือกตั้งภายใต้รัฐบาลฝ่ายขวา คอนสแตนติโนส คามาริส อยู่เป็นเวลา สิบเอ็ด ปี แต่ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าหกสาม พรรคแนวกลางซ้าย เซ็นเตอร์ยูเนียน ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง หลังประชาชนมีความสงสัยว่าฝ่ายขวาโกงเลือกตั้งครั้งก่อน จนทำให้มีการเลือกตั้งครั้งใหม่ การขึ้นมาของพรรคแนวกลางซ้ายอย่างพรรคเซ็นเตอร์ยูเนียน ของจอร์เจียส แพนทาเดอุส ทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีความหวาดกลัวที่จะทำให้ฝ่ายซ้ายที่แพ้สงครามกลางเมือง กลับมามีอำนาจทางการเมืองอีกครั้ง ความหวาดกลัวนี้รุนแรงขึ้นเมื่อมีข่าวอื้อฉาวของฝ่ายขวาว่าลูกชายของนายกรัฐมนตรีแพนเดอุสซึ่งเป็นทหารระดับกลางในกองทัพกำลังรวบรวมเพื่อนฝูงที่เป็นสมาคมของพวกที่มีความเห็นอกเห็นใจฝ่ายซ้าย เหตุการณ์นี้ทำให้รัฐมนตรีกลาโหม เพรสตอส กิออสเฟเรียสซึ่งเป็นฝ่ายขวาในพรรคเซ็นทรัลยูเนียนพยายามตั้งกรรมการสอบสวนคดีอื้อฉาวนี้ แต่นายกรัฐมนตรีไม่เห็นด้วย รัฐมนตรี การุสเฟเรียสตัดสินใจลาออก ส่วนนายกรัฐมนตรี แพนเพสดูอุสตัดสินใจเข้าควบตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมแทน แต่งตั้งตัวเองเป็นรัฐมนตรี แพนเพียสดูรุสต้องได้รับการโปรดเกล้าแต่กษัตริย์คอนสแตนตินที่สองไม่ยอมลงพระปรมาภิไธยโดยอ้างว่าการควบกลาโหมของนายกมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งผลประโยชน์ส่วนตน เรื่องนี้ทำให้นายกรัฐมนตรีแพนเพียสเดรุสขัดแย้งกับกษัตริย์คอนสแตนตินที่สองมาก จนในการประชุมครั้งสุดท้าย แพนเพียสเดรุสขู่ลาออกแต่กษัตริย์คอนสแตนตินที่สองไม่สนเสนอให้เขาลาออกจริงๆ และแต่งตั้งนายกพระราชทานคนใหม่ วงเล็บประธานสภาผู้แทนราษฎรขณะนั้นที่รออยู่ในห้องข้างๆทันที เรื่องนี้เป็นการแทรกแซงการเมืองครั้งแรกของกษัตริย์คอนสแตนตินที่สอง แม้กษัตริย์จะเข้ามาแทรกแซงการเมืองโดยตรงแบบนี้แต่นายกพระราชทานก็ไม่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากในสภาได้มากเพียงพอ แม้กษัตริย์คอนสแตนตินที่สองจะเปลี่ยนตัวนายกถึงสามรอบแต่รัฐบาลพระราชทานก็อยู่ได้ไม่นานเพราะความขัดแย้งภายในก่อนที่จะถึงกำหนดให้มีการเลือกตั้งครั้งใหม่ ในการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเซ็นเตอร์ยูเนียนมีความจำเป็นต้องจับมือกับพรรคสังคมนิยม วงเล็บเพราะสสในพรรคก็แตกแยกกรณีนายกพระราชทาน ฝ่ายขวายิ่งหวาดกลัวยิ่งขึ้นว่าการกลับมาของพรรคคอมมิวนิสต์จะเกิดขึ้นจริง ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ทหารฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์ทำการรัฐประหารในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หนึ่งเก้าหกเจ็ด แม้รัฐบาลรักษาการขณะนั้นจะพยายามต่อต้านการรัฐประหาร แต่กษัตริย์คอนสแตนตินที่สองตัดสินใจสนับสนุนการรัฐประหาร และให้คณะรัฐประหารเข้าเฝ้า นี่คือการแทรกแซงการเมืองอีกครั้งของกษัตริย์คอนสแตนตินที่สอง การรัฐประหารนี้ทำให้กรีกอยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการทหารยาวนานถึงหกปีผู้นำการรัฐประหารในเวลาไม่ถึงหนึ่งปีหลังการรัฐประหารกษัตริย์คอนสแตนตินที่สองมีความขัดแย้งกับคณะรัฐประหาร เพราะตัวรู้สึกว่าตัวเองถูกจำกัดอำนาจมากยิ่งขึ้นเป็นเพียงหุ่นเชิดของคณะรัฐประหาร เขาตัดสินใจรวบรวมนายพลที่จงรักภักดีกับตนเองทำการรัฐประหาร ซ้ำซึ่งล้มเหลวเพราะนายทหารระดับกลางมีความจงรักภักดีกับคณะรัฐประหารในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนมากกว่า ดังนั้นพวกเขาจึงขัดคำสั่งของกษัตริย์คอนสแตนตินที่สองจับนายพลของตนเองและเข้าควบคุมกองกำลังแทนหลังการรัฐประหารล้มเหลวกษัตริย์คอนสแตนตินที่สองต้องลี้ภัยในอิตาลี ระบอบเผด็จการทหารที่ดำรงอยู่ในแบบที่กษัตริย์คอนสแตนตินที่สองต้องลี้ภัย แต่การรัฐประหารล้มเหลวอีกครั้งของพวกนิยมกษัตริย์ในปี หนึ่งเก้ เจ็ดสาม ทำให้หัวหน้าคณะรัฐประหาร ยี่สิบเอ็ด เมษายน ตัดสินใจตอบโต้ด้วยการประกาศให้กรีกเป็นสาธารณรัฐ และให้มีการทำประชามติรับรอง วงเล็บ เชื่อว่าเป็นการทำประชามติที่มีการโกงอย่างกว้างขวาง ภายในเวลาไม่นานจากเหตุการณ์นี้ คณะรัฐประหาร ยี่สิบเอ็ด เมษายน ยุยงให้มีการทำรัฐประหารในไซปรัสเพื่อหวังผนวกดินแดง ไซปรัสเป็นส่วนหนึ่งของกรีก วงเล็บไซปรัสเป็นดินแดนข้อพิพาทระหว่างกรีกกับตุรกี แม้การรัฐประหารจะสำเร็จแต่ตุรกีตอบโต้ในการส่งกองทัพเข้ายึดไซปรัส เกิดเป็นสงครามที่มีโอกาสขยายเป็นความขัดแย้งโดยตรงระหว่างกรีกกับตุรกีสูง คณะรัฐประหารที่ปกครองกรีกอยู่วิตกกังวลกับสถานการณ์มาก เพราะเดิมทีเขาคิดว่าจะอาศัยกระแสชาตินิยมปลุกความนิยมในตัวรัฐบาลอีกครั้ง หลังจากเสื่อมความนิยม กลับกลายเป็นว่าการตอบโต้ของตุรกีเปิดเผยให้รัฐให้ประชาชนเห็นว่าคณะรัฐประหารไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบ ไม่ได้เป็นชายชาติทหารที่มีความเข้มแข็งโดดเดี่ยวอย่างที่โฆษณาไว้ ความสิ้นศรัทธาของระบอบคณะรัฐประหารแพร่หลายแม้กระทั่งในกองทัพ จนกระทั่งคณะผู้นำรัฐประหารตัดสินใจหาทางลงด้วยการถ่ายอำนาจสู่รัฐบาลพลเรือน ด้วยการเชิญอดีตนายกรัฐมนตรีฝ่ายขวา คามาเมนลิสซึ่งลี้ภัยอยู่ในฝรั่งเศสกลับมาเป็นนายกในรัฐบาลเปลี่ยนผ่าน คามาเนลิสเดินทางกลับสู่กรีกเข้าเป็นนายกรัฐมนตรี และเดินหน้าเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้ง ช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านของการเมืองกรีกในช่วงนี้เรียกกันว่าเมทาโพลิทีติส คามาลิสเสนอให้มีการทำประชามติตัดสินใจว่ากรีกจะเป็นสาธารณรัฐหรือไม่ โดยถือว่าการลงประชามติเรื่องนี้ในระบอบเผด็จการไม่มีผลทางกฎหมาย โดยมีการลงประชามติในวันที่ แปด ธันวาคม หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ระหว่างการหาเสียงเพื่อลงประชามติ ระบอบรัฐบาลระบอบเปลี่ยนผ่านให้โอกาสกษัตริย์คอนสแตนตินที่สอง ซึ่งยังลี้ภัยกลับมาหาเสียงได้ มีการดีเบตสาธารณะ มีการปาฐกถาทางวิทยุหลายครั้ง ดูเหมือนว่าการหาเสียงของกษัตริย์คอนสแตนตินที่สองไม่ประสบความสำเร็จ เพราะผลการลงประชามติ ร้อยละ หกสิบเก้าจุดสอง สนับสนุนให้สถาปนาเป็นสาธารณรัฐกรีก กรีกจึงกลายเป็นสาธารณรัฐมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือบทเรียนการเปลี่ยนผ่านของประเทศที่สามารถเปลี่ยนผ่านโดยไม่มีสงครามกลางเมือง ไม่มีการเสียเลือดเนื้ออย่างมากมายแน่นอนการต่อต้านการรัฐประหารการเกิดขึ้นก็คงมีการเสียเลือดเล็กๆน้อยๆแต่นี่คือการเปลี่ยนผ่านโดยไม่ต้องมีการฆ่าล้างตระกูลฆ่าล้างโคตรฆ่ากันตายเป็นพันเป็นหมื่นให้เห็นเกิดขึ้น เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าศึกษา และสิ่งที่น่าสนใจคือรูปแบบการเมืองบริบททางการเมือง รวมถึงเรื่องของการรัฐประหารการเข้ามาแทรกแซงของกองทัพช่างดูเหมือนระไม้คล้ายคลึงกับประเทศไทยในตอนนี้ ดูเหมือนคำทำนายของทนายน้อยๆจากภาคอีสานทนายอานนท์นำพา เหมือนเห็นอนาคตล่วงหน้าว่าเส้นทางการเมืองไทยที่กำลังเดินไปนั้นเรากำลังเดินไปสู่อะไร และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ กระแสลมแห่งสาธารณรัฐตอนที่สองเมื่อกษัตริย์ต้องไร้บัลลังก์วงเล็บกรณีศึกษาจากประเทศกรีก เมื่อกระแสลมแห่งสาธารณรัฐเริ่มพัดแรงและเริ่มกรรโชก หลังการใช้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกครั้งกับนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชน ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ ที่คนไทยที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยทุกคน และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละสามสิบห้าบาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ